ค่อยดีอกดีใจครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านเลยครับผมต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องทุกคนจริงๆนะครับขอโทษมากๆเลยครับนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับด้านขวามือของผมนะครับคุณเกียรติศักดิ์นะครับผู้สมัครของพรรคก้าวไกลที่ อำเภอเมืองเขตเลือกตั้งที่หนึ่งร้อยเอ็ดที่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนนี้ทำงานต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องมาอย่างยาวนานครับเคยทำงานร่วมกับ สมัชชาเกษตรกรรายย่อยภาคอีสานหรือสกยอเมื่อประมาณให้คุณเกียรติศักดิ์ได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ร้อยเอ็ดนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะครับอย่าเสียน้ำใจกันนะครับมันเยอะมันร้อนมากมันพูดไม่ได้มันเล่าไม่ได้ขอเอาก่อนสักสองสามอันนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยว ปราศัยเสร็จนะครับก็จะเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายรูปร่วมกันนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตมาพูดถึงนโยบายของพวกเราก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพรรคก้าวไกลวันนี้อยากจะมาชี้แจงนโยบายของพวกเราว่าพวกเราจะพาประเทศไทยไปทิศทางไหนเราจะทำยังไงต่อไปนะครับ ครั้งนี้พรรคก้าวไกลถ้าท่านดูในแผ่นพับที่พวกเราแจกให้ท่าน นะครับ นโยบายคำขวัญที่เราใช้ในการหาเสียงครั้งนี้ก็คือการก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนเดิมยังไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับอย่างแรกก็คือการเมืองดีการเมืองดีคืออะไรพรรคก้าวไกลขออาสา ไป ยุติการสืบทอดอำนาจที่ดำเนินมาตั้งแต่การทำรัฐประหาร สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ขอเอา สามปอออกจากการเมืองครับ นี่เป็นขั้นตอนแรกที่จะพาประเทศไทยกลับมาถูกทางพาประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตย ขั้นตอนที่สองครับต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพศ สองพันห้าร้อยหก ทหารยังอยู่กับเราเอาสามปออกไปต้องเอารัฐธรรมนูญหกสิบออกไปด้วย ไม่งั้นประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ นะครับ ข้อที่สามครับนอกจากนี้แล้วยังต้อง สร้างประเทศไทยสร้างระบบราชการสร้างนักการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันด้วย เราเสีย เงินไปมากมายมหาศาลกับการทุจริตคอร์รัปชันถูกไหมครับกับระบบเส้นสาย ประเทศไทย จะก้าวไปกว่านี้อีกไกลมากถ้าเรามีไม่มีระบบเส้นสายไม่มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเพราะแม่พี่น้องรู้ดีลูกหลานเราอยากรับราชการหัวดีตั้งใจรับใช้ประชาชนครับรู้กันทั้งอำเภอว่ายาเสพติดเยอะมีคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ตำรวจนะครับ ทำไมตำรวจไม่รู้ครับ ก็ ไปจับโจรไปจับยาเสพติด มันเติบโตไม่ได้ใช่ไหมครับ จะเติบโตได้ต้องเรียนนายต้องเอาใจนายใช่ไหมครับ ไปดูขานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพสินักแข่งเขาเรียบเลย ใช่ไหมน้อง โควิดเป็นความผิดประชาชนไหมครับ ไม่ ประเทศเราหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือความเหลื่อมล้ำครับคนรวยรวยขึ้นเรื่อยๆคนจนจนลงเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องรู้ดี เกษตรกรในแถวนี้มีใครเป็นชาวนาชาวไร่ไหมดูมือหน่อย เกษตรกรนี่รู้ดี โดนบีบจากทั้งข้างบนโดนบีบจากทั้งข้างล่างของประชาชน พ่อแม่พี่น้องครับลูกหลานคนจนนี่ ลำบากนะครับ ไหนลูกหลานใคร ไหนลูกหลานใคร ต้องกู้กยศเรียนปริญญาตรีไหมครับมีไหมครับกู้กยศมีไหมยกมือให้ดูหน่อยหลายคนเลยเนาะ ลูกหลานคนยากคนจนลูกหลานลูกหลานคนจนเริ่มต้นชีวิตเรียนจบออกมาก็ลบไปแล้วสองแสนกว่าบาท ใช่ไหมครับใช่ไหมครับกยศนี่เริ่มต้นชีวิตนี่คนที่กู้กยศเริ่มต้นชีวิตก็ลบไปแล้วสองแสนกว่าบาทนะไม่ได้เริ่มต้นเท่ากันนะใช่ไหม ใช่ไหมครับจบออกมาแทนที่จะได้ไป หาทักษะความรู้ไปใช้ในอนาคตแทนที่จะได้ไปเป็น คนรวยหรือลูกหลานคนจนนะครับ ทหารเกณฑ์นี่ใครไปเป็นทหารเกณฑ์ ลูกคนจนไปเป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหมครับลูกคนรวยนี่ได้ผ่อนผันเยอะแยะเรียนสูงๆก็ได้ผ่อนผันเยอะแยะใช่ไหมครับ ลูกคนจนมีปัญญาเรียนสูงๆกับเขาบ้างไหมน้อยกว่าน้อยใช่ไหม น้อยกว่าน้อย ดังนั้นลูกหลานคนจนเอาไปเอาเวลาอันสดใสของชีวิตตาย เพราะวันนี้ความจน มันเกาะกินมันทำลายประเทศไทยประชาชนอ่อนแอมีแต่หนี้มีสินเหมือนคนลอยคอในน้ำอยู่ขอนไม้อะไรมาพอเกาะได้พอพยุงได้ก็เกาะมันไป ขอนไม้พยุงที่ไม่อยากจะเกาะเท่าไหร่แต่มันลอยมาแกก็เกาะเลยครับ นี่ครับคนจนนี่ใช่ไหม ต้องไปสำแดงความจนกันอีกจนไม่พอยังบังคับให้ต้องไปสำแดงความจนต่อหน้าพานกำนันอีกต่อหน้าสาธารณะอีกใช่ไหมไปถึงก็ไปก่อว่าจนเท่าไหร่เนาะ นี่ เราบอกว่าสวัสดิการที่ดีดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตายมันจำเป็นเพราะคนอ่อนแออย่างนี้ประเทศแถบไทยจะเข้มแข็งได้ยังไงพ่อแม่พี่น้องเราสร้างประเทศที่คนเข้มแข็ง จากคนที่อ่อนแอกับคนที่เปราะบางอย่างวันนี้ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ยากมากจะสร้างประเทศที่เข้มแข็งคนไหนจะเสื้อผงเสื้อผ้า เป็นเกษตรกรไปเป็นแรงงานรับจ้างค่าแรงขั้นต่ำเลี้ยงลูกให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้ ดังนั้นคนจึงไม่อยากมีลูก วัตถุประสงค์ของนโยบายนี้ทำยังไงครับ เพื่อให้คนที่เกิดสามสิบปีที่แล้วปีละล้านคนตอนนี้เหลือปีละห้าแสนคนทำให้มันกลับขึ้นมาไงครับทำให้คนคนอย่างน้อย มีเงินดูแลลูก ให้เขามีความมั่นคงเดือนละพันสองร้อยบาทไปดูแลลูกให้ไอ้ที่มันลดลงจากหนึ่งล้านเหลือห้าแสนเนี่ยมันกลับไปมีเด็กเกิดใหม่ในประเทศไทยปีละหกแสนปีละเจ็ดแสนได้ ประเทศมันถึงมีอนาคตจากที่มันลงมาอยู่ทำให้มันสูงขึ้นได้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ นี่คิดมาจากฐานคิดแบบนี้ เอาอีกตัวหนึ่งสร้างรัฐสวัสดิการเอาอีกตัวที่สำคัญ ผู้สูงอายุครับ วันนี้อายุต้องร้อยปีนะถึงจะได้เป็นตัวอย่างที่ดี จ่ายไม่หมดในชาตินี้ลูกเราต้องจ่ายต่อด้วยใช่ไหมครับมันโอนต่อรุ่นใช่ไหมครับ แทนที่ลูกเราจะได้มีโอกาสทำมาหากินลืมตาอ้าปากได้ต้องจ่ายหนี้ธกสต่อจากเราอีกนี่ มันจะให้จนกันไม่รู้จบเลยนะไม่รู้จะตัดวงจรที่ไหนนะ เงินนี้จะตัดวงจรครับ สามพันบาทต่อเดือนนี่จะตัดวงจรความยากจนจากลูกต่อรุ่นครับเพราะอะไรผู้เฒ่าผู้แก่หลายคน ความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ใจของเขาคืออะไรแน่นอนไม่มีกินก็ทุกข์เนาะ แต่ทุกข์ใจมากกว่านั้นคือห่วงลูก ลูกๆไปทำงานต้องส่งเงินมาให้ทุกเดือนใช่ไหมครับไม่อยากเป็นภาระลูกใช่ไหมครับใช่ไหมไม่อยากเป็นภาระลูกอยากให้อะไรอยากให้ลูกหลานของเขาเงินที่เขาหามาได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงลูกตัวเองเอาไปผ่อนบ้านเอาไปผ่อนรถให้ลูกหลานของเราได้มีชีวิตที่ดีของเขาเองใช่ไหม แต่ถ้าเรามีชีวิตเงินมีเพียงพอตรงนี้ล่ะลูกหลานเราไม่ต้องส่งเงินมาให้ล่ะ เขาจะได้เงินที่ส่งให้เราไป ให้ลูกเขาเรียนโรงเรียนดีๆไปผ่อนรถผ่อนบ้านมันจะตัดวงจรความยากจนจากรุ่นต่อรุ่นได้ใช่ไหมครับ นี่คือความสำคัญของรัฐสวัสดิการ มันจะทำคนไทยกับคนไต้หวันรวยเท่ากัน เนาะสี่สิบห้าปีที่แล้วปีที่ผมเกิดประเทศไทยก็พัฒนามาอย่างนี้สี่สิบห้าปีก็พัฒนาอย่างนี้ ไต้หวันครับสี่สิบห้าปีก็พัฒนาอย่างนี้ เขาไปอย่างนี้ นู่น ประเทศทุกประเทศเขาวิ่งแข่งขันกันครับวิ่งแข่งกับโลกาภิวัตน์ใครวิ่งช้ากว่าแพ้จนลงประเทศทุกประเทศวิ่งกันเวียดนามก็วิ่งอินโดนีเซียก็วิ่งทุกคนวิ่งมาเลเซียก็วิ่งไต้หวันก็วิ่งหนีเราไปมาเลเซียก็วิ่งหนีเราไปเวียดนามวิ่งตามเรามาอินโดนีเซียวิ่งตามเรามาทุกคนแข่งกันวิ่งหมดเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับใครวิ่งช้ากว่าแพ้ ไต้หวันพิสูจน์แล้วจุดเริ่มต้นเดียวกันสี่สิบห้าปีที่แล้วใครวิ่งทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าก็คือ การมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ถ้าไม่มีเทคโนโลยีรวยไม่ได้ ไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองรวยไม่ได้ไม่มีทางเป็นประเทศที่เจริญเลยไม่มีทาง เพราะแม่พี่น้องครับสมัยก่อนคนไทยก็เคยมีสินค้าอุตสาหกรรมที่เป็นของเราเองนะครับ จำได้ไหมครับธานิน จำได้ไหม ธานินจำได้ไหมตายไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ล้มละลายหายไปแล้วเนาะใช่ป่ะแต่ครั้งหนึ่งเราเคยมีนะ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าพวกเรามีอำนาจเราจะสร้างสังคมแบบนี้วันนี้มาบอกพี่น้องไว้ไม่รู้เมื่อไหร่มีอำนาจหวังว่ารอบนี้เลยหวังว่าคนนี้เกียรติศักดิ์จะเข้าไปเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องรอบนี้เลย นี่คือความหมายของการเมืองนี่คือความหมายของนโยบายคือภาพอนาคตคือสังคมอนาคตที่เราอยากสร้าง นี่คือภารกิจของคนรุ่นเราครับส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไปใช่ไหมครับลูกหลานของเราควรจะมีโอกาสพวกเขาควรจะได้รับโอกาสที่เกิดเติบโต ในสังคมที่ดีกว่านี้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้พวกเขามีโอกาสเขาควรจะได้รับโอกาสที่จะเติบโตใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มีโอกาสที่หลากหลายไขว่คว้าความฝันของตัวเองได้ นี่ครับสังคมที่เราอยากสร้าง พ่อแม่พี่น้องอยากเห็นสังคมอย่างนี้ไหมครับ ท่านปรารถนาเห็นสังคมอย่างนี้สังคมอยากที่พวกเราอยากสร้างหรือเปล่าครับ เหมือนกันไหมครับภาพของท่านกับภาพของผมเหมือนกันไหมครับ เหมือนไหมครับ ถ้าเหมือนกันถ้าท่านไม่ได้ฝันอย่างผมถ้าท่านไม่ได้อยากฝันอย่างผมอย่างที่ผมเล่ามาไม่ต้องเลือกผมนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่ตรงกัน ไม่ต้องเลือกผมไปเลือกพรรคอื่นไปเลือกไม่ต้องเลือกก้าวไกลท่านทำให้พี่น้องครับ การเมืองคือเรื่องของความเป็นไปได้ วันนี้ไม่ใช่เวลาแห่งความหมดหวังวันนี้คือเวลาที่เราต้องกล้าทะเยอทะยาน สิ่งต่างๆที่เราพูดไม่ง่ายหรอกครับอาจจะทำไม่เสร็จภายในสามปีสี่ปี แต่ค่อยๆทำค่อยๆสร้างต้องทะเยอทะยานเข้าไว้ไม่งั้นเราแก้ไขเราตัดวงจรความยากจนไม่ได้ เราตัดวงจรความเหลื่อมล้ำในสังคมไม่ได้ ขอโอกาสนั้นให้พวกเราใช้พวกเราไปสร้างสังคมที่ดีกว่านี้และนี่คือที่มาที่มาของคำขวัญการหาเสียงของเรากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ให้พวกเราพาประเทศไทยไปเหมือนญี่ปุ่นให้พวกเราสร้างประเทศไทยเหมือนไต้หวันให้พวกเราพาประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญแล้วเหมือนอย่างอังกฤษนี่คือที่ที่เราอยากไป การเลือกตั้งครั้งนี้ท่านเลือก เลือกระหว่างความล้าหลังกับความเจริญก้าวหน้าเลือกระหว่างความมืดมิดกับความสว่างไสวเลือกระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตย ขอโอกาสให้พวกเราเข้าไปทำงานครับขอโอกาสให้ผู้สมัครเราอำเภอเมือง เกียรติศักดิ์เข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลนำความเจริญก้าวหน้าสู่สังคมไทยนำอนาคตที่สดใสมาสู่สังคมไทยพวกเราพรรคก้าวไกลวันนี้ขอบคุณทุกท่านแต่เพียงเท่านี้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพขอโทษอีกครั้งที่มาช้า พ่อแม่พี่น้องครับกาก้าวไกลรอบนี้อีสานเฮ้าบอกชื่อเก่าอีกเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาให้กำลังใจครับ นี่คือไปทุกผู้ทุกคนขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจขอบคุณพี่น้องที่มาฟังนโยบายดีๆของพรรคก้าวไกลครับ นี่คือผู้นำในอนาคตข้างหน้าของพี่น้องช่วยกันสนับสนุนทางการการเงินผู้เรียนเขาติดประมาณที่สี่มีความคิดที่ดีสมบัติของพี่น้องเข้า ประเทศชาติประเทศไทยของเขาที่นำพาแห่งความสว่างไสวของพรรคก้าวไกลทั่วทั่ว ครับขอขออวยพรพี่น้องเด้อ เออทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งกันว่าให้ห้ามแพ้กันไว้ อย่าทะเลก็ถึงพวกพันพี่น้องเราอย่าเวลาเราเมื่อนี้พี่น้องพื้นมาดีฝนตกยังมีเมืองคนกินเดือนยังมีเมืองนี้ เกียรติ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะพี่น้องเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเมือง ทั้งหมด ห้าตำบลครับ กับผมเกียรติศักดิ์ ไข่นุ่นกาว่าที่ผู้สมัครสสร้อยเอ็ดเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล วันนี้ได้มีโอกาสมาทำความรู้จักกับพี่น้องชาวตำบลปอพานและใกล้เคียงนะครับเปิดตัวให้พี่น้องรับทราบรับรู้ว่า นโยบายของพรรคก้าวไกลของเรามีอะไรบ้างนะครับคำว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตอะไรบ้าง ท่านทินกรและท่านผู้ช่วย ผู้หาเสียงคือคุณเอกธนาธรก็ได้กล่าวไปแล้ว ในเบื้องต้นนะครับ ผมเองเกียรติศักดิ์ ไข่นุ่นกามั่นใจและยิ่งยิ่งมั่นใจนะครับว่านโยบายที่กล่าวมาทั้งห้า หก เจ็ด แปดข้อนั้นพวกเราพรรคก้าวไกลและกระผมเกียรติศักดิ์ ไข่นุ่นกามั่นใจว่าทำได้ทำจริงแน่นอนทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขอวิงวอนขอโอกาสจากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขตหนึ่งให้โอกาสพรรคก้าวไกลและผมเกียรติศักดิ์ ไข่นุ่นกาเข้าไปรับใช้พี่น้องในสภาผู้แทนราษฎรในโอกาสอันใกล้นี้ครับขอบคุณครับ
นายพงศธรจันอ่อนว่าที่ผู้สมัครสสเขตหกประกอบไปด้วยอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทรายอำเภอหนองฮียกเว้นตำบลหนองฮี วันนี้มีโอกาสได้มาเปิดตัวผู้สมัครพงศธรจันอ่อน ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหกซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทรายอำเภอหนองฮียกเว้นตำบลหนองฮีนะครับวันนี้ ผู้ช่วยผู้หาเสียงคุณเอกธนาธรได้ลง ปราศัยหาเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกเขตนะครับถือว่าทุกเขตเพราะว่าผู้สมัครก็มาร่วมกันทุกเขตวันนี้ผมอยากจะฝากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและพี่น้องทั้งประเทศไทยว่าการเมืองที่จะเปลี่ยนได้นั้นจะต้องเป็นการเมืองแบบใหม่ จะต้องเป็นการเมืองแบบใหม่ถ้าเป็นการเมืองแบบเดิมเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้วันนี้ทางพรรคก้าวไกล ในเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับเขตหนึ่งท่านก็ได้เขตสองท่านก็ได้พูดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอวิงวอนให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและพี่น้องทั่วประเทศไทยได้ร่วมกาก้าวไกลทั้งสองบัตรเพื่อประเทศไทยกาก้าวไกลทั้งสองบัตรแล้วประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงครับ